ฮัลโหลสวัสดีครับกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft นะครับ เห็นอะไรเปลี่ยนไปไหมครับ เห็นมาอะไรเปลี่ยนไปไหมครับ อันนี้อะไรเปลี่ยนไปไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ยเหมืองของเราเนี่ยมีห้องอีกห้องหนึ่งด้วยนะ ซึ่งห้องนี้ถ้าสังเกตเห็นมีน้ำผมจะตกปลาเล่นๆนะเพื่อปั๊มเลเวล เพื่อไป enchant นะครับ ซึ่งในคลิปนี้มาทำอะไรนะครับ วันนี้นะครับเราจะไป เนเธอร์กันนะครับ ซึ่งเราจะไปเราพร้อมหรือยังครับ เข้าไปได้เลย จริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะพบของไป เราอยากทำอะไรแผงแกล้งอะไรแผงๆสักอย่างหนึ่ง ก็คือการทำลายประตูอันนี้เพื่อ เกมฉลาดมากครับช่างมัน และตรงนี้ก็ต้องปล่อยให้น้ำไม่ติดด้วย คือสิ่งที่แปลกไปอีกอย่างหนึ่งก็คือต้นน้ำตอน นี้บ้านของเราเนี่ยกำลังนั้นซึ่งต้นน้ำก็อยู่ในระหว่างการตามหาเหมืองเพราะ เหมืองพวกนี้เนี่ยมันมีแร่เยอะมาก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม และนี่ก็คือไอโคมันมาตั้งแต่ต้นน่ะ โชคดีที่ข้ารอดมาได้ แต่ก็ต้องมา เจ็บมาก แถมมันก็จะพยายามมาฆ่าผมด้วย นายนะนาย นายจะทำ เตื้อ แบบนี้แหละ เธอ ซึ่งเราจะเอาละครับ ปื้ ปื้ โอ้ไม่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  เตื้อ เตื้อเตื้อแอะแฮแฮแฮ ไม่รอดหรอก แต่นี่มันอยู่เป็นฝูงใหญ่ๆเลยเหรอเนี่ย What สวัสดีครับ พี่แมน ไม่โจมตีดีกว่า ตอนนี้เรายังไม่มี ชุดเกราะดีๆเลยอะเห็นว่าต้นน้ำจะชอบ แล้วงาน แล้ววันนี้เดี๋ยวเราไป ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นสถาน มา เรามาลองเก็บทองหน่อยดีกว่าคุณโกนัทเนี่ย18กว่าอัน ปัง เกือบตกตายวาด โคตรโชคดี จริงๆก็ ตกลงนี่ผมโชคดีหรือว่าผมโชคร้ายกันเนี่ย ทำไมผมถึงรอดมาได้อะ โอ้โห เกือบตกนั่นแหละ บอกแล้วว่าเนเธอร์สมัยนี้เนี่ยกับดักเพียบ โอ้ แล้วผมไม่สน โอ้โห โคตร เลวร้ายจริงๆเลยนะครับ เลวร้ายจริงๆเลยนะครับ เนี่ย แล้วดูเจ้านี่สิ ดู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  ไอ้เจ้าโบเนี่ยมันอยู่กันเป็นแบบนี้อะ โถปะโถเอ้ย เลวร้ายจริงๆ อย่างไรก็ตามนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเก็บเจ้าโกนันเก็ตไปจำนวนมากนะครับ เพื่อไว้แลกกับเจ้า พวก และนี่ก็คือบล็อก Netherite อีกอ ตรงนั้นมีอะไรกันบ้างต้นน้ำบอกว่ามี fortune แล้วเนี่ยจะขุดอันนี้ได้ นั้นก็ขุดไปเลยสิครับ รออะไร แถมยังรวยด้วย รวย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  โอ้ ได้มาเยอะพอสมควรเลย แล้วถามว่าผมจะเอาเจ้านี้ไปทำอะไร เอ มันเป็นโชคลาภจริงๆ ก็ช่างมัน เลวร้ายจริงๆนะ ได้แค่นี้ ไอ้เจ้าโบนมิลเนี่ยมีประโยชน์ไหม มีประโยชน์มาก เดี๋ยวในเร็วๆนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะทำฟาร์มปั๊ม โบกระดูกอัตโนมัติกันนะครับ ที่จริงจะทำในรูปแบบใหม่นะก็ทำ แต่ผมชอบแบบมีสัตว์ แบบผมแบบชอบแบบมีกรงสปอนมากกว่านะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่า มันดูมีความดูดี เอาล่ะครับ มาครับ เย่ โอ้เย่ ได้มาเป็นจำนวนเพียบเลย เราว่านะ สิ่งต่อไปที่เราจะทำก็ นี่ผม อ้าว เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว ดีจริง เดี๋ยวก่อนนะ มันก็คือบาสตัน โอ้ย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 อยากได้บาสตันพอดีเลย แต่จะไปดีไหมเนี่ย ชุดเกราะเราก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น ไม่ไปดีกว่า เดี๋ยวก่อน เราต้องไปหัดเป็น professional ก่อน เพราะว่าเนื่องจากว่า เราอะยังไม่เก่งด้านการสู้เลย เพราะว่า ครั้งที่แล้วที่น้ำอะไป ตะลุย Nether Fortress เนี่ย ผมพลาดอะไรไหม ผมตายครับ เนี่ยมันเลวร้ายซะจริงๆเลย เพราะว่าเบสเนี่ยออกมาเป็นจำนวนมาก จนแทบจะต้านทานไม่ไหว จึงขอลาตายเพียงแค่นี้ครับ นั้นเดี๋ยวเราขอไปแอบส่องหน่อยดีกว่า ซึ่งการถมทางเนี่ยผมจะถมทางด้วยก้อนกรวด หรือเปล่าก็มัน แต่ดันเจียนแห่งนี้มันค่อนข้างโคตรโหด แต่รู้สึกว่ามันจะปลอดภัยสักเล็กน้อย แต่ทำไมมันวางก้อนกรวดไม่ได้อะ เอาละวาง เอาละ วางขอบๆตรงนี้ นั้นเอาอีกวิธีหนึ่งดีกว่า ลงไปข้างล่างก่อน และหลังจากนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะจัดการนี่เลย แปะแบบนี้นะครับ แปะ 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 เพื่ออะไรนะหรือ เพื่ออนาคตเราจะไป อย่างตรงนี้ เดี๋ยวเราจะต้องทำจุดที่เราจะต้อง ถ้าเจ้าน้ำเจอเนเธอร์วาร์ดนะ จะเป็นอะไรที่ happy กว่านั้น มากกว่านั้นมากแน่นอน เอาล่ะครับ เดี๋ยวเรามีที่ขุดไหม โอ้ มีด้วย เฮ้ย เก็บของไม่เป็นระเบียบนั้นเนี่ย นี่ขนาดผมยังเก็บของไม่เป็นระเบียบนะเนี่ย ยังจะเจออีกเหรอเนี่ย อย่างไรก็ตามนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องขออนุญาตออกเดินทางเข้าสู่บาสตันก่อนนะครับ มาแอบส่องหน่อยในโหมด แต่บางคนบอกว่ามันโหโถเอ้ย มันไม่น่าตื่นเต้นเลย นั้นเดี๋ยวเราขอเข้า เลย นั้นเดี๋ยวเราจะไป ใส่นัวกับคนแรกเลยดีกว่า โถ โถ อย่างเราเดี๋ยวเรามาสำรวจ เรามาทำจุด เรามาทำให้ปลอดภัยก่อนดีกว่า เพราะ ก็คือ นี่ เนี่ย ตรงนี้แหละ โอ๊ย ดี รู้แล้วว่าเราจะทำอะไร ฟาร์มปั๊มสลาม โอ้โอ้โอ้ ลองรีบมา รู้แล้วว่าเราจะทำอะไร เดี๋ยวเราจะขออนุญาต ทำทางไปกันก่อน มา เดี๋ยวเราแอบ พอเราแอบมาส่องเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะไปแปะท็อตหน่อยดีกว่า กันลืม เพราะว่า แล้วหลังจากนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวของมันค่อนข้าง เอาละครับ กลับเข้าสู่โหมดปกติได้เลยครับ ปกติ วิธีการ เดี๋ยวผมจะต้องขออนุญาตไปทดลองอะไรเล็กๆน้อยๆได้ไหม มาแอบส่องอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ ตอนนี้มีอะไรเกิดบ้างแล้วนะครับ อยู่ใน โหมดปกติโหมดยากโหมด ซึ่งตอนนี้ผมได้ทำการลบพวกเพิ่งลบเจ้านั้นไป เราก็ปั๊มขวานทองแล้วก็คือวิจัยมันดู พอเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะตั้ง พอเสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรา กลับบ้านดีกว่า แต่ทำไมทางมันดูยืดจัง โอ้โห โคตรเหนียว เอาล่ะครับ มาสู่กันได้เลย ครับ สวัสดีครับ โอ้โห เอาล่ะครับ มาเข้าไปได้เลย ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่บ้านของเรา โอเค ตอนนี้เรามี เดี๋ยวเราเป็น enchant ลองเป็น enchant ตัวดาบดีกว่า โอ้ ผลไม้โตแล้ว เก็บมาเก็บ เก็บ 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 อันนี้ผมอยากเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้ผักอ่ะ เพราะเห็นว่ามีเศษระยิบระยับ เรามาทดสอบดวงของเราดีกว่า อันท่าเลเวล3 โชคลาภ3 เดี๋ยวก่อน แต่เราก็มีอยู่แล้ว ดังนั้น I don't care ครับ เราจะ enchant อะไรดีนะ แล้วดาบมา สำหรับผมนะ ผมจะเลือกอันนี้นะ ความคงทน3 มันดีมากๆเลย แต่การจะ enchant ดาบมันเสียเวลาไหม โคตรเสียเวลา ไม่เป็นไรค่ะ เอาล่ะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ไอ Enderman ตรงที่อยู่หน้าบ้านเราเนี่ย เดี๋ยวเราต้อง อย่างไรก็ตามนะครับ เดี๋ยวเราจะต้อง อย่างไรก็ตามนะครับ ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปสำรวจกันตรงที่ ก็คือ เปาะต้นไผ่เพื่อตามหาไผ่เชื้อเพลิงที่ไม่มีวันหมดนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ และในคลิปหน้าเราจะไปบัก บ๊ายบาย สวัสดีครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย พวกนี้เป็นเรื่องหลอกลวง เดี๋ยวเราไปเตรียมทำฟาร์ม ผมอะรู้ว่าต้นคนเนี่ยคิดว่าต้นน้ำเนี่ยเพิ่งไปลงฟีเจอร์มาเนี่ยทำไมถึงต้นน้ำทำคลิปแค่นี้ ไม่เป็น แต่จริงๆแล้วมันยังไม่จบครับ คือพยายาม คือเราจะไปนี่เลย บางคนบอกว่าน่าจะไปลงเหมืองใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ครับ เราจะไปเตรียมทำฟาร์มกันดีกว่า เดี๋ยวเราไปเตรียมทำฟาร์มกันดีกว่า เพราะว่าในตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยหลังจากที่ผมได้เจอเจ้านี่แล้วก็คือกรง spawn มันอยู่ตรงนี้กรง spawn กรง spawn skeleton ตอนที่นั้นน่ะผมแค่เคลียร์ไปสักพัก ดังนั้นเดี๋ยวเรามาเคลียร์กันเลยดีกว่า ซึ่งมัน generate ใกล้ เพราะว่าเราจะเพราะในคลิปหน้าน่ะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่ เดี๋ยวในคลิปที่12เนี่ย จริงๆแล้วจะต้องทำ เดี๋ยวเราจะต้องไปเตรียมตัว เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวขุด เลยดีกว่าจะได้ ไม่เป็นการเสียเวลาครับ ในนี้มีแผ่น ไปเตรียมขุด เดี๋ยวเรามาขุดกันให้เต็มที่ดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ และเราก็ต้องเคลียร์ลาวาด้วย เพราะว่า เนื่องจากว่าลาวาถึงแม้จะไม่มีประโยชน์มากนะ แต่ว่า ถึงแม้มันจะมีประโยชน์ทางด้านเชื้อเพลิง แต่ว่าเราจำเป็นต้องอุดจริงๆเพื่อฟาร์ม skeleton แห่งนี้ ที่จะมีกระดูกไม่มีวันจำกัดนะครับ นั้นเดี๋ยวเรามาขออนุญาตเคลียร์พื้นที่สักนิดนึงนะครับ อย่าต้องกินข้าวแล้วล่ะ คือเรายังจมลาวาแล้วยังไม่เป็นอะไร แต่อีกเดี๋ยวมันต้องเป็นแน่นอนมาครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็ต้องเคลียร์ เดี๋ยวเรามาเคลียร์บ้านของเรากัน เดี๋ยวเรามา ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมเคลียร์พื้นที่ของเรากันต่อนะครับ เพราะ ว่าบ้าน เดี๋ยวเรามาเคลียร์ เอาล่ะครับ ผมว่ามั่นใจเลยนะครับ ว่าตอนนี้นะครับ พื้นที่ของเราเนี่ยเริ่มจะ ใช้ได้แล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็มาเคลียร์ถ้ำตรงนี้ต่อนะครับ และตรงนี้ ผมจะต้องเคลียร์นี่เลยก็คือหินรอบๆ เพื่อทำให้จุด ทำให้มันเกิดเยอะขึ้นนะครับ ไอ้เจ้า skeleton เนี่ยมันจะต้องเกิดเยอะๆนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยฟาร์มของเราก็จะไม่เต็มประสิทธิภาพ แต่ไม่ใช่ว่าเกิดปุ๊บเต็มฟาร์มเลยนะครับ ก็คือเราจะต้องดิ่งลงข้างล่างด้วย มันถึงจะเกิดแบบโอะทีละ3ทีละ2ทีละ4ทีละ5และ AFK ได้อย่างสบายใจ ผมว่านะ ผมจะทำเป็นฟาร์มอัตโนมัติ เดี๋ยว แต่จริงๆแล้วมันมีข้อ เอาล่ะ เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาทำดีกว่า บ๊ายบาย จบ